ตอนนี้คนถ่ายแบบเหงื่อแตก อืม สีสวย เหมาะกับหน้าร้อน ออกมาแล้วนะคะทุกคน นี่ ป๊าบ เตรียมใส่ถาด ว้าว อืม ร้านนี้ราคาตั้งแต่ เก้าสิบเก้า บาท นี่ ส่งให้ดู มีตั้งแต่ เก้าสิบเก้า ยัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ราคาพอดีพอดี กำลังจะแปลงร่าง เอาบ้านหลังใหญ่มาใช่ไหม สวัสดีพี่มาลี ตอนนี้คนกำลังเยอะมากเลยอ่ะ คนมาเยอะเลยนะคะ พี่นางฟ้า คนเยอะมาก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  เราได้พิซซ่าไปแล้ว คนถือพิซซ่าเราไปแล้ว นี่บ้านแมวส้ม คนแบบเยอะมาก หูแดด เราจะไปกลับรถตรงไหน อุ้ย พลังเงียบเยอะมากเลยอะ หาที่กลับรถ
กำลังร้อนๆอยู่
ดูดู โอ้โห ทุกคน อืม ร้านไม่กินนะคะ ร้านไม่กินนะคะตอนนี้
กำลังร้อน
พูดไม่ได้ พี่มาลีมากินพิซซ่านะคะนี่ เหงื่อแตกซัก ขอบคุณพี่พี่
กินแล้วรีวิว
นี่นี่นี่จะกินให้ดู ฮ่าว ชีสยืด กินแล้วเพื่อนๆ โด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  ดูด้วยสะดุดแย่อยู่ข้างหลัง กันล้อ ล้อคนดู เนื่องจากร้านเราไม่กินนะคะร้อน ตอนนี้เราจะออกไงมันวนได้ไหมอ่ะ น่าจะได้ไหมออกไม่น่า ขอบคุณพี่นางฟ้ากาแฟ พี่นางฟ้า เอาข้อความมันไม่ขึ้นได้เนี่ย ขอบคุณกำลังใจแปลงร่าง มาแล้วมา มา มาไหนนะ มาพิจิตรค่ะพี่มาลี ขอบคุณพี่นางฟ้ากาแฟ หนูไม่ได้เปิดเสียงเหรอ โอ้ยวันนี้ยี่สิบโอ้ย กดอะไรอ่ะ เฮ้ย เอาไปกดพื้นหลังตรงไหนนี้ มือไปโดนอ่ะ green screen ออกไงอ่ะ ออมไปโดนอะไรอ่ะ Future Retouch กดอะไรวะ กดอะไรอ่ะ ทุกคนมากินพิซซ่า
มันเป็นสีพื้นหลังอะ
พื้นหลังมันทำไมเป็น แล้วมันเปลี่ยนตรงไหนอ่ะ green screen เดี๋ยวอีกสองนาทีเราจะลงนะคะ เนื่องจากเรา ไปกดอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> มันเป็นสีเขียวๆ มือไปโดนอะไรอ่ะ พื้นหลัง อืม green screen ตรงไหนอ่ะ ขอบคุณพี่ๆยี่สิบล้านดวงใจ เรามากินพิซซ่าต่อ อืม อันนี้เป็นสีหน้าสีสหาย ทุกคนจะกลืนน้ำลายตาม ไปกดตรงไหนอ่ะ แม่ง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  ตัวกอง
ข้อความทั้งหมดถูกแล้ว อืม
มันไม่ขึ้นอ่ะ มันเป็นเขียวๆอ่ะ